มาต่อกัน คือ เราสามารถ เขียนเป็น 5 10 แล้วก็ 15 เท่ากับ x y z ได้หรือเปล่า อันนี้เราเคยเรียนไปแล้วว่ามันไม่ได้ใช่ไหม คือเพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวแปรเนี่ย ที่เราจะกำหนดค่าเนี่ย เราจะให้อยู่ทางซ้ายมือ ส่วน ตัวค่าของมันเนี่ย เราจะให้อยู่ทางขวามือ อันนี้เป็นข้อตกลง ก็ง่ายๆเลยข้อนี้ก็แค่ เขียนเป็นอะไร x x ลูกน้ำ y ลูกน้ำ z ใช่ไหมเท่ากับ 5 ลูกน้ำ 10 ลูกน้ำ 15 ถูกป่ะก็กรอกเข้าไปเครื่องมันก็ ตัวเว็บของมันเนี่ย ก็ตรวจว่าเราทำถูกก็ไปข้อต่อไป ทำถูกมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย เห็นไหม ว่าเป็น P P แปลว่า pass ย่อมาจาก pass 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 อันนี้เราทำแค่ข้อเดียวมันก็จะ pass แค่1ข้อมาดูอีกอันหนึ่ง อ๋อ นี่ไง กำหนดค่าตัวแปรให้ถูกต้องเพื่อปรากฏในชุดคำสั่ง ก็ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกจะไม่มีตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้เราต้องกรอกลงไป แต่อันนี้เขามันเป็นเฉลยมาแล้วไง อันแรกเนี่ยไม่มีตรงนี้ แล้วมีตรงไหน มีแค่ตรงนี้ ก็เราลองมาคิดดูว่าเขาปริ้น ไอ้ text 1เนี่ย แล้ว text 1มันได้ I am แล้วไอ้มันออกมาคำว่า I am fine แปลว่า text 1ของเรามันน่าจะเป็น คำว่าอะไร มันก็ต้องเป็นคำว่า I am fine ถูกไหม นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกัน มาถึง print text 2 แล้วก็เป็นคำว่า print อีก is a function เป็นไง text 2 ของเรามันก็น่าจะเป็นคำว่า print ใช่ไหม is a function ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าอะไร ตัวนี้มันเหมือนซ้ำซ้อนกันใช่ไหม เพราะว่าคำว่า print เนี่ย เหมือนมีลูกน้ำถึง2ครั้งถูกปะ แต่การที่ลูกน้ำมันมาซ้อนอยู่ในลูกน้ำเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันแสดงออกมาใช่ไหม ลูกน้ำตัวนอกสุดที่ไม่ถูกแสดงถูกปะก็ดู3 3 that is good day he said ก็น่าจะเป็นคำนี้เลย แต่ใช้อะไรมาช่วยเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการใช้เครื่องหมายลูกน้ำ2อันด้วยใช่ไหม แล้วก็ลูกน้ำ1อันด้วย เขาก็เลยใช้3อันไปเลย ข้างนอกสุดเป็น3อันถูกปะนี่ไง เห็นไหม ดูจากตัวท้ายก็ได้ ข้างนอกสุดเป็น3อัน ใช่ไหม แล้วข้างหน้านี้จะเป็นตัวที่ใช้ถูกปะก็ได้อย่างนี้เลย มาดูกันต่อไป expression การแสดงถูกไหมก็เขาบอกว่าอะไร ก็คือ object เรียกว่า object กันแล้วกัน object ของค่านั้นๆเนี่ย มันจะอยู่ในรูปแบบของการแสดงแบบ รูปแบบการแสดงอะไรก็ไม่รู้เว้ย มาหลายๆการแสดงสามารถมารวมโดยใช้ฟังก์ชันหรือ operator to create more to เพื่อสร้างมากกว่า เพื่อสร้างการแสดงที่ซับซ้อนได้ ทราบว่าคำเตือนว่า operator come with different precedent precedence อะไรไม่รู้ behave มีไทเข้าไปด้วยใน object นั้นๆนะอะไรอย่างนี้ก็มาดูตัวอย่างสิที่เราไม่ต้องอ่านละเอียดเพราะว่าเราสามารถจะดูจากตัวอย่างได้ว่าเขาหมายความว่าอะไร ก็อย่างเขา อันนี้ใช้เป็นเครื่องคิดเลขใช่ไหมใน Python 2 ใน Python Shell อันนี้ก็บอกให้มัน print type ออกมาเป็น type อะไร integer แล้วไงต่อ ก็เอามาหาร ไออันเนี้ยมันคิดยังไงเนี่ย ถ้าเรากลับไปเรียนเรื่องที่แล้ว มันต้องทำตัวไหนก่อน มันต้อง หารก่อนใช่ไหม หารสำคัญ หารกับคูณสำคัญพอกัน ถูกปะ และบวกทำทีหลังสุด ถูกปะ มันก็ 10 หาร 3 ก็เลยได้อะไร 3.3333 ถูกปะ แล้วก็ 3 บวก 5 ได้ 8 ก็ 8 บวก 3.3333 ก็ได้เป็น 11.3333 แต่ถ้าเราต้องการให้มันหารทั้งหมดเนี่ย เราก็ควรจะใส่วงเล็บให้มัน มาดูอันนี้ มาดูอันนี้เนี่ยก็คือว่าการใช้ สตริงใช่ไหมตัวอักษรแล้วก็ใช้เครื่องหมายบวกกับตัวอักษรเนี่ย ใช้เครื่องหมายบวกเนี่ย แล้วมันจะกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นว่าเป็นการเอาคำนั้นมาต่อกันเลย โดยไม่มีช่องว่างเห็นไหม การบวกเนี่ย เอาคำนั้นมาต่อกันเลย โดยไม่มีช่องว่างถูกป่ะ แล้วการคูณ ตัวอักษรล่ะ การคูณตัวอักษรเนี่ยหมายความว่าอะไร มันคือการเพิ่ม อันนี้เลยนะ การเพิ่มตัวอักษรนั้นเป็นจำนวนครั้งเท่าที่คูณเข้าไป อย่างคูณ3เนี่ย มันก็มี hello ออกมาถึง3ตัวถูกไหม แล้ว ตัวอักษรบวกตัวเลขอะได้อะไร มันบอกว่ามัน error มันไม่รู้ว่าจะทำยังไง อันนึงเป็นตัวเลข อันนึงเป็นตัวอักษรบวกกันไม่ได้ โอเคนะ ต่อไปก็ Variable Division Operator ก็ให้ดูว่า เนี่ยการคิดเลขเนี่ย จริงๆ อันนี้เคยเรียนมาหมดแหละ คืออะไร อันนี้คือหารเอาเศษด้วยใช่ไหม หารไม่เอาเศษถูกปะ หารเอาแต่เศษ ว่าได้เศษเท่าไหร่ก็เอามาถูกไหม ก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเครื่องหมายหาร2ครั้ง คือหารไม่เอาเศษ หารครั้งเดียวคือหารเอาเศษ และอันนี้เขาทำอะไร ก็เป็นโปรแกรมคิดเวลาถูกปะ เขามีอะไร อย่างสมมุติเรากรอกเข้าไป เรากรอก 31381 คืออะไร คือจำนวนของวินาทีใช่ปะ แต่เราอยากรู้ว่ามันกี่นาที เราทำยังไง ก็เอา จำนวนวิของเราเนี่ย มาหารไม่เอาเศษถูกไหม ด้วย 60 ถูกปะ ก็เหมือนกับเราตั้งคำถามว่า เรา มันมี 60 กี่ครั้ง จาก 381 ใช่ปะ ก็คือหารไม่เอาเศษถูกไหม ต่อมา second หรือวินาทีเนี่ย ของเรามันก็ มาหาจากใช้เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะหารเอาเศษ